Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ใครสะกดจิตท่านอยู่ กาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 1 โอ้ชาวกาลาเทียคนเขา ใครสะกดดวงจิตของพวกท่านให้เห็นผิดไปได้ ทั้งๆที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้ว เปาโลไม่ได้กล่าวด้วยถ้อยคำอ่อนโยน แต่ด้วยถ้อยคำที่สั่นสะเทือนหัวใจ เพราะท่านเห็นวิญญาณที่เคยเดินในความจริงกำลังหันกลับไปยังความเท็จ จากความสว่างกลับไปสู่ความมืด จากชีวิตนิรันดร์กลับไปสู่ความตาย มีสิ่งใดที่ชัดเจนกว่ากางเขน มีสิ่งใดที่มีค่ากว่าเลือดของพระเมษโปดก มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่กว่าความรักที่ทรงยอมตายเพื่อคนบาป แต่หัวใจของเราถูกลวงไปอย่างง่ายดาย เราหลงเชื่อสิ่งที่โลกสัญญา เราหลงตามคำสอนที่หวานหูแต่ไร้พลังฝ่ายวิญญาณ และเราหลงกลับไปพึ่งกำลังของตน แทนที่จะยืนมั่นในพระคุณของพระคริสต์ เปาโลถามว่า ใครหลอกลวงท่านให้ลดความร้อนรนลง ใครพาท่านออกห่างจากการอธิษฐาน ใครทำให้ท่านไม่คิดถึงกางเขนเหมือนครั้งแรกที่ท่านพบพระเจ้า บาปหลอกลวงเรา โลกล่อลวงเรา ซาตานล่อลวงเรา แต่บ่อยครั้งที่สุด ใจของเราหลอกลวงเราเอง วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราหันหนีจากสิ่งที่หลอกลวง หันกลับไปยังภาพของพระคริสต์บนกางเขน พระองค์เป็นศูนย์กลางของความเชื่อ เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วไฟแห่งความเชื่อจะลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ